ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าอุ้มลูกเสือ ฝันว่าอุ้มลูกเสือแปลว่าอะไร ช่วงเนี้ย ตัวของท่าน ตัวคุณน่ะมีความสุขดีไพ่ใบเนี้ย คุณจะมีความสุขกับการฟังเพลง เต้นรำ ร้องเพลง คุณจะมีความสุข ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความสุข ดูหนัง ฟังเพลง เล่นเน็ต ร้องคาราโอเกะ มีคนหนึ่งอ่ะที่ว่าเขากำลังทุกข์ใจและมีปัญหาหนักๆในชีวิต มีคนคนหนึ่งอ่ะที่เขากำลังเดือดร้อนมากๆเลย เขาจะโทรมาหาคุณ มีคนหนึ่งอ่ะอยากจะโทรมาหาคุณ ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยมีผัวเมียคู่หนึ่งอ่ะนินทาว่าร้ายคุณอยู่ แต่คุณดวงกำลังดี ช่วงเนี้ยดวงคุณดีมาก ฝันว่าอุ้มลูกเสือเนี่ยแปลว่าคุณจะมีความสุข หน้าที่การงานของคุณจะมีความก้าวหน้า อาจจะได้ทำงานในองค์กรขนาดใหญ่ มีดวงที่คุณอาจจะได้เข้าไปทำงานในบริษัทใหญ่โต คุณมีสิทธิ์ได้ทำงานในบริษัทที่มีขนาดใหญ่โต คุณจะมีความสุขนะคะ และจะมีชื่อเสียงในสายงาน มีคนอายุน้อยกว่าอยากจะโทรมาหาคุณ คุณจะสมหวังในความรัก มีเกณฑ์เรื่องการแต่งงาน ให้คุณไปทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ แล้วสิ่งไม่ดีทั้งหลายก็จะหมดไป เลขนำโชค เจ็ด แปด เจ็ด แปด ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ